สวัสดีค่ะพบกับรายการคุยหลังข่าวกับดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญนะคะหากพูดถึงความมั่นคงตามแนวชายแดนนะคะพื้นที่จังหวัดสระแก้วถือว่าเป็นจังหวัดที่มีรอยต่อนะคะกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศกัมพูชาค่ะการดูแลความปลอดภัยในเรื่องของชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินถือว่าเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็เป็นการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายที่อาจจะข้ามเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะก็คือท่านพันเอกกิติประพิษไพศาลค่ะท่านเป็นรองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะอยากให้ท่านได้แนะนำแล้วก็เป็นการปูพื้นให้กับพี่น้องประชาชนนะคะว่าภารกิจหน้าที่ของกองกำลังบูรพาเนี่ยนะคะมีภารกิจหน้าที่ดำเนินการยังไงบ้างคะท่าน
ครับก็ก่อนอื่นขอสวัสดีผู้ชมนะครับ ภารกิจของกองกำลังบูรพานะครับ หลักๆก็คือจากการดูแล ชายแดนบริเวณไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราปฏิบัติตามพันธกิจของกองทัพบกสามประการนะครับ พันธกิจที่หนึ่งก็คือการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนนะครับ
ค่ะ
โดยใช้กำลัง ของหน่วยเฉพาะกิจ สามหน่วยนะครับ ดูแลในพื้นที่อำเภอชายแดนตั้งแต่อำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูง
ค่ะ
อำเภออรัญญประเทศ และอำเภอคลองหาดนะครับของจังหวัดสระแก้ว
อืม
รวมทั้งใช้กำลังประจำถิ่นที่ที่รู้จักกันก็คือ กรมฐานพรานที่สิบสอง
ค่ะ
กรมฐานพรานที่สิบสามและตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสองครับ
อืม
พันธกิจที่สองนะครับก็คือเรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่และแก้ไขปัญหาความมั่นคงชายแดนนะครับ
ค่ะ
ก็ที่รู้จักก็ที่สำคัญได้แก่ปัญหาด้านยาเสพติด
อืม
ปัญหาการลักลอบ การนำเข้าและส่งออกสินค้าที่ไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากร
อืม
นะครับในเรื่องของการลักลอบข้ามแดนของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเป็นต้นนะครับสำหรับพันธกิจที่สามคือเรื่องของการประสานความร่วมมืออันดี
ค่ะ อืม
กับประเทศเพื่อนบ้านก็คือกัมพูชาทั้งของหน่วยทหารกัมพูชาแล้วก็ส่วนราชการพลเรือนกัมพูชานะครับ
อืม
นอกจากสามประการที่เราดำเนินการแล้วก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน
ค่ะ
ในด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ช่วยเหลือด้าน การบรรเทาสาธารณภัยกรณีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ทั้งในระดับครัวเรือนนะครับแล้วก็ในระดับชุมชน แล้วก็จนถึงระดับอำเภอนะครับ นอกจากนี้เรายังดูแลภารกิจเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เพื่อความมั่นคงตามแนวชายแดนนะครับ เช่นการทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนเนี่ยแก้ไขปัญหาด้านยาเสพยาเสพติด
ค่ะ
นะครับ สำหรับภารกิจ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาความมั่นคงภายใน
อืม
ทั้งนี้เราปฏิบัติภายใต้ การดำเนินการของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งนะครับโดยเราทำหน้าที่เป็นส่วนแยกหนึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้เราก็จะมีชุดปฏิบัติการนะครับก็จะเป็นทีมงานเล็กๆที่จะเข้าไปในหมู่บ้าน ตอนนี้ภารกิจที่สำคัญก็คือสร้างให้ชุมชนเข้มแข็งปลอดภัยจากยาเสพติด รวมทั้งมีชุดในการที่จะส่งเสริมความรู้ด้านการประกอบอาชีพเพื่อให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับก็คือภารกิจ เรื่องของการเก็บกู้วัตถุระเบิดตามแนวชายแดนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ภายใต้สนธิสัญญาออตตาวานะครับที่จะต้องดำเนินการให้เรียบร้อย ทั้งนี้ก็เป็น เป็นการปฏิบัติ ร่วมกันนะครับของฝ่ายไทยในพื้นที่ของประเทศไทยแล้วก็ร่วมกับฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ของกัมพูชานะครับเราทำงานร่วมกัน
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ทราบว่าได้รับการสนับสนุนงบประมาณที่สำคัญนะครับ จากประเทศนอร์เวย์นะครับ ก็มีมีหน่วยงานที่กำกับดูแลก็คือศูนย์ศูนย์ทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับของกองบัญชาการกองทัพไทย
ค่ะ
ก็ขอเรียนเรียนให้ทราบว่าในจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังเก็บกู้วัตถุระเบิดยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็มีจำนวนสิบพื้นที่
ค่ะ
ในพื้นที่ของตาพระยา อำเภอโคกสูงแล้วก็อำเภออรัญญประเทศอีกสิบพื้นที่
อืม
ก็คงจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
สุดท้ายนะครับก็คืออีกหน่วยงานหนึ่งที่สำคัญก็คือสำนักงานประสาน งาน ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการประสานความความร่วมมือทั้งของหน่วยทหารในพื้นที่ของไทยและก็กัมพูชารวมทั้งสนับสนุนการทำงานร่วมกันของส่วนราชการพลเรือน
ค่ะ
ของฝั่งไทย
อืม
จังหวัดสระแก้วนะครับ ร่วมกับฝั่งกัมพูชาก็คือจังหวัดบันเตียเมนเจยจังหวัดพระตะบอง
แล้วอย่างพื้นที่ชายแดนที่เรามีพื้นที่ติดกับประเทศกัมพูชานะคะระยะทางหรือว่าพื้นที่ที่มันติดเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะท่านอืม
อ๋อครับ คือระยะทางระหว่าง ชายแดนไทยกับกัมพูชาในจังหวัดสระแก้วนะครับ
ค่ะ
ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร
อืม
ลักษณะของชายแดน
ค่ะ
ที่เป็นพื้นราบนะครับตรงนี้ระยะทางเก้าสิบห้ากิโลเมตรครับ อีกหกสิบกิโลเมตรจะเป็นแนวลำคลองก็จะมีคลองที่สำคัญนะครับที่เป็น ที่เราใช้กันเป็นเส้นแบ่งเขตแดนก็คือคลองน้ำใส
อืม
ลักษณะคลองน้ำใสเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ตอนล่างนะครับในอำเภอคลองหาด
ค่ะ
ลักษณะน้ำก็จะไหลจากทิศใต้ไปไปทิศเหนือจนไปจรดกับอีกสองคลองนะครับก็คือคลองพรมโหด ซึ่งไหลจากตอนกลางของจังหวัดสระแก้วผ่านอำเภออรัญประเทศแล้วก็มาบรรจบกันครับตรงนี้เรียกว่าปลายแหลมหนองเอียน
ค่ะ
ตรงนี้ก็มีโครงการความร่วมมือก็คือ ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่เป็นจุด ผ่านแดนถาวรนะครับบ้านหนองเอียนกับบ้านสตึงบทของกัมพูชานะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันก็เปิดใช้งานแล้วนะครับ เป็นจุดผ่านแดนชั่วคราวนะครับลักษณะก็จะเป็นสะพานข้ามคลองเลยครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งท่านนายกก็นายกของไทยและกัมพูชาก็มาทำพิธีลงนามแล้วก็เปิดใช้สะพานแล้วครับ
ค่ะ
คิดว่าถ้าเราพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเสร็จ บริเวณนี้ก็จะมีการค้าขายมากขึ้น อีกคลองหนึ่งนะครับก็คือจะไหลจากด้านทิศเหนือนะครับ ผ่านอำเภออรัญญประเทศ แล้วก็มาจรดกับคลองพรมโหดที่บริเวณบ้านคลองลึกครับ
ค่ะ
ตรงนี้ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย ใช้เป็นเส้นแบ่งเขตแดนเนี่ยประมาณ หกสิบ กิโลเมตรครับ
อืมค่ะอย่างเห็นปัญหาต่างๆที่ท่านรองได้ได้พูดถึงนะคะช่วงระยะเวลา ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาที่เราพบเจอที่เป็นปัญหาระหว่างชายแดนเนี่ยค่ะปัญหาเกิดขึ้นเป็นระดับไหนประเภทไหนบ้างคะ
ปัญหาที่สำคัญปัจจุบันนะครับก็
อืม ค่ะ
ก็ขอเรียนว่าทางฝ่ายไทยกัมพูชาเนี่ย ได้เคยมีความความร่วมมือนะครับในเรื่องของการปักปันเส้นเขตแดน
ค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาสำคัญเลยครับ
อืม
เราตกลงกันว่าจะร่วม ทำการสำรวจและปักปันเขตแดนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
มีบันทึกความเข้าใจกันนะครับ ว่าในระหว่างนี้พื้นที่ใดที่ยังดำเนินการไม่ไม่แล้วเสร็จ หรือว่าอยู่ในระหว่างดำเนินการเนี่ยก็ขอให้คงสภาพไว้
ค่ะ
นะครับ ก็จนถึงปัจจุบันนะครับ ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ การดำเนินการบางบางหมุดนะครับ หรือว่าเราเรียกว่าหลักเขตแดนเนี่ยก็ยังไม่ไม่แล้วเสร็จ ถ้าแล้วเสร็จเนี่ยก็คงจะสภาพโดยรวมก็จะเรียบร้อย
อืม
ปัจจุบันเนี่ย กรณีที่ การสำรวจ หลักเขตแดนยังไม่เรียบร้อยเนี่ย ก็จะเกิดพื้นที่ที่แต่ละฝ่ายเนี่ยใช้อ้างสิทธิ์ยังไม่ตรงกัน
ค่ะ
ก็อาจจะมีเป็นบางพื้นที่นะครับในของจังหวัดสระแก้วที่อาจจะต้อง ต้องเอ่อต้องใช้ความประสานความร่วมมือกันในบางกรณี เช่น สิทธิในที่ทำกินของประชาชนซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็แต่ละแต่ละฝ่ายของไทยและกัมพูชาก็อยากจะเอาพื้นที่นั้น มาพัฒนาก็คงต้อง
อืม
ตรงนี้อาจจะต้องชะลอไปนิดนึงนะครับ
อืม
ปัญหาที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือ ทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างดีทั้งของหน่วยทหารแล้วก็ของส่วนราชการพลเรือน ผมขออนุญาตเล่าในห่วงสองเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีเกิดเกิดเหตุการณ์
ค่ะ
ไฟไฟไหม้นะครับใน พื้นที่กรุงปอยเป็ดประเทศกัมพูชานะครับตรงนี้ไฟไหม้ตึกแล้วก็ ทำให้เกิดผู้ประสบภัยนะครับ ก็มีทั้งเสียชีวิตด้วยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
อืม
ก็เรียนไว้ขั้นต้นว่ากรณีตึกสูงนะครับการบรรเทาสาธารณภัยในประเทศกัมพูชาค่อนข้างจะขาดแคลนเรื่องเครื่องมือครับ
ค่ะ
แล้วก็ เช่นรถน้ำเจ้าหน้าที่บุคลากรอย่างนี้เป็นต้น ฝ่ายไทยนะครับในระดับจังหวัดในระดับอำเภออรัญญประเทศ ก็ได้ส่งความร่วมมือไป
อืม
ที่สำคัญตรงนั้นก็อยู่ติดกับอำเภออรัญญประเทศ ของกองกำลังบูรพานะครับโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สิบสองแล้วก็ชุดควบคุมกรมฐานพรานที่สิบสองเอ่อสิบสามนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรับผิดชอบบริเวณนั้นก็ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปไปให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ต่อมาภายหลังทราบว่ามีมีคนไทยประสบภัยด้วยครับ
อืม
เราก็ตั้งศูนย์ช่วยเหลือที่บริเวณใกล้ๆกับตลาดลงเกลืออรัญญประเทศนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะประสานญาติมารับหรือว่าแจ้งเหตุนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการรับ รับขออนุญาตรับศพผู้ที่สูญเสียนะครับ ให้ไปประกอบพิธีที่ถูกต้อง แล้วก็ในการตรวจสอบอัตลักษณ์ ตรงนั้นใช้ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ
ค่ะ
เกือบสัปดาห์ในการที่จะช่วยเหลือทั้งคนไทย แล้วก็ช่วยเหลือทั้งฝั่งกัมพูชา
เอ่อเท่าที่ทราบอย่างเช่นว่าภารกิจหน้าที่ของกองกำลังบูรพานะคะบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นกองทหารเนี่ยจะดูแลในเรื่องของศึกสงครามอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วภารกิจมากมายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทางด้านมนุษยชนด้วยการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมายทีเดียวในการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่เพียงแต่ในฝั่งไทยแต่ยังขยายไปถึงฝั่งพี่น้องชาวกัมพูชาที่เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่ท่านรองได้ได้เล่าให้ทราบนะคะว่าแต่ละพื้นที่ที่เราดูแลในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะคะจะมีบริบทที่แตกต่างกันบางที่เป็นที่ราบเป็นมีลำน้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะการทำงานความยากง่ายของแต่ละพื้นที่เนี่ยเราเรา มีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ก็กรณีที่เป็นแนวชายแดนที่เป็นพื้นราบนะครับ เราก็สามารถที่จะ เดินเท้าลาดตระเวนนะครับ ในการตรวจตราหรือว่าใช้ยานยนต์ได้ค่อนข้างจะสะดวก
ค่ะ
ตรงนี้ก็มีมีความร่วมมือในการ ลาดตระเวนร่วมกันของฝั่งไทยนะครับ แล้วก็ฝั่งกัมพูชา
ค่ะ
อยู่เสมอนะครับ เรากำหนดให้ ให้มีการเดินร่วมกันประมาณสัปดาห์ละละหนึ่งครั้งนะครับ ก็เพื่อตรวจตรวจตราสิ่ง ผิดกฎหมายด้วย ดูความเรียบร้อยของสภาพ บริเวณแนวชายแดนด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับก็ระยะทางประมาณ
ค่ะ
หกสิบ เป็นแนวลำคลอง
ค่ะ
ในช่วงที่มันมีน้ำหลากที่เพียงพอนะครับ เราก็จะใช้การลาดตระเวนด้วยเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์นะครับ
อืม
ก็ก็เรียนที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้มอบหมายให้กับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบนะครับ ซึ่งดูแลแต่ละพื้นที่เนี่ยได้ได้ได้ทำงานตรงนี้ ก็มีการจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของหน่วยทหารไทยกับกัมพูชาด้วย ก็มีการลาดตระเวนลำน้ำร่วมกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็ขออนุญาตเล่านะครับ บริเวณอรัญญประเทศ
ค่ะ
นะครับ ก็มีหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ สิบสอง ก็ได้จัดกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์นะครับ โดยลาดตระเวนลำน้ำร่วมกับ กองพันตำรวจตระเวนชายแดนที่ แปดหนึ่งห้า ของกัมพูชา ตรงนี้ก็มีการลาดตระเวนลำน้ำด้วยเรือท้องแบนร่วมกัน เสร็จแล้วก็มีการเล่นกีฬานะครับ ก็รายงานให้ให้ผมทราบก็จะเป็นกีฬาเปตอง แล้วก็อีกกีฬาหนึ่งก็คือกีฬาวอลเลย์บอล
อืม ค่ะ
ก็ทราบว่าทางทหารกัมพูชาชอบชอบเล่นเป็นกีฬาหลักของทหารกัมพูชาด้วย แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกัน
อืม
อันนี้เป็นการดูแลพื้นที่ของของเราครับ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะเป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีการติดต่อ สัมพันธ์กันผูกพันกันนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างแน่นแฟ้นทีเดียวค่ะในช่วงหน้านะคะเราจะมาดูว่าในเรื่องของภารกิจหน้าที่ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนรวมถึงการบูรณาการกับหน่วยงานนะคะทั้งทางทหารก็ดีหรือว่าทางพลเรือนก็ดีเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ ว้ายสวยอ่ะ หูยรวยน้ำใจ ยิ้มก็ง่าย Land of Smile ถ้าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แทนความเป็นไทย จงรักษาความน่ารักนี้ไว้ ไหว้สวย รวยน้ำใจ ยิ้มง่าย ไทยโอลี่
คุณวิไลเย็นเนี่ยเขานัดซ้อมกันที่ศูนย์เอ่อมีทั้งกองยาวนางรำอะไรให้พร้อมเลยเตรียมชุดไปให้พร้อมโซนไหนโซนนั่นคือว่ามันอยู่คนละแนวคนละชุดกันไงเออคุณวิไลก็
เออแล้ว แล้วแม่บ้านเขาก็ให้แต่งชุดไทยไปรวมเขาด้วย
อ๋อแต่งชุดไทยด้วย
อืมเนี่ยเขาไปกันหลายคน
ไปดูไปซ่อมจริงๆ
ลุงแดงก็ถือป้ายเหมือนกัน
เฮ้ย วาย
อ้าว
ข้อความเข้าทำไงกันดีเนี่ย
ใครโทรมาล่ะทำไมกันน่ะ
เลขบัญชีถูกอายัดเนี่ย
เอาสิเอาตายแล้วทำไงกันน่ะให้ทำไงอะฮะ
ก็ให้กดยืนยันเนี่ยแล้วจะกดได้ไหมเนี่ย
ก็กดสิก็กดไปเลยไอ้ทำก็ทำไปสิ
เฮ้ยอย่าอย่ากดอย่ากด แก๊งหลอกลวงมันมีเยอะไอ้คอลเซ็นเตอร์เนี่ยออกโทรทัศน์ทุกวันเลยเช็คให้ชัวร์จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
กลับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะคะเรายังอยู่กับท่านรองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาค่ะพูดถึงในเรื่องของภารกิจนะคะของกองกำลังบูรพาแน่นอนละพี่น้องประชาชนนะคะจะเห็นว่าเวลานึกถึงทหารเนาะนึกถึงในช่วงของการทำศึกสงครามที่ต้องมีอาวุธหนักแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะในช่วงที่บ้านเมืองสงบนะคะมีความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะการทำงานภารกิจหน้าที่ของพี่น้องทหารกองกำลังบูรพาเนี่ยค่ะเราทำหน้าที่อะไรยังไงกันบ้างคะท่าน
ก็ขอขออนุญาตเรียนครับ หน่วยทหารนะครับ ก็เวลาไม่มีศึกสงคราม หน้าที่หลักของเราก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ในการใช้โดยการฝึกนะครับในการฝึกระดับต่างๆให้มีความพร้อม ก็จะเป็นงานงานหลักเลยนะครับ ส่วนที่ เรารับผิดชอบนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการป้องกันชายแดนนะครับ ในยามปกติเราก็ต้องรักษาอธิปไตยของประเทศไว้นะครับ หรือว่าที่เรารู้จักก็เอกราชนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราจะวางกำลังนะครับ บริเวณแนวชายแดน ก็เช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ที่ทุกประเทศรอบบ้านเราไม่ว่าจะเป็นประเทศลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศเมียนมา แล้วก็ประเทศมาเลเซีย ทุกประเทศนะครับ ก็จะมีการวางกองกำลังเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังประจำถิ่น หรือว่าที่เรารู้จักก็คือกำลังฐานหลัก
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าที่ไม่ให้ ทหารของแต่ละฝ่ายนะครับ ลุกล้ำกันมาก็จะต้องมีการเตือนกันนะครับ
อืม
รวมทั้งประชาชนด้วย ไม่การลักลอบข้ามแดน
ค่ะ
ทั้งทั้งผิดกฎโดยเฉพาะผิดกฎหมายนะครับ ข้ามมา ในพื้นที่หรือว่าข้ามเข้าไปในพื้นที่ตอนใน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบในภาพรวม ซึ่งงานตรงนี้ก็ขอเรียนให้ทราบว่าเราทำงานในหลายด้านนะครับ เราวางกำลังเนี่ยลักษณะเป็นจุดตรวจย่อยๆนะครับ
ค่ะ
มีการลาดตระเวนในช่วงกลางวัน มีการลาดตระเวนในช่วงกลางคืน แล้วก็มีการซุ่มเฝ้าตรวจนะครับ กรณีที่มีกลุ่มที่คิดจะมากระทำผิดกฎหมายนะครับ เช่นการลักลอบ นำสินค้าข้ามแดนไปมานะครับ ของไทยด้วยของกัมพูชาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ หน้าที่หลักเราก็คือคือทำงานเนี่ยป้องกันเรื่องราวพวกนี้ เพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงที่เราปฏิบัติงานร่วมกันนะครับ ก็ที่เรารู้จักก็คือตำรวจนะครับตำรวจเนี่ยในพื้นที่ก็จะมีตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ ขึ้นควบคุมทางยุทธการกับกองกำลังบูรพา
ค่ะ
หน่วยที่สองก็คือหน่วยตำรวจนะครับ เราเรียกว่า ตำรวจภูธรจังหวัดก็จะมีสถานีต่างๆ ที่อยู่ประจำพื้นที่ ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งด่านตรวจนะครับ ดูแล ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในพื้นที่ตอนในนะครับ ก็ในอำเภอชายแดนด้วย อันนี้ก็จะค่อนข้างจะเข้ามาด้านในนิดนึงนะครับ บริเวณชายแดนก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเรียนว่ามีแต่ทหารหลัก
ค่ะ
อีกหน่วยหนึ่งก็เป็นหน่วยตำรวจนะครับ ตรวจคนเข้าเมือง
อืม
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ก็มีหน้าที่ในการที่จะตรวจตรากรณีที่มีบุคคลสัญจรข้ามแดนอย่างถูกกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ก็ตามระเบียบของหน่วยงานนั้นๆนะครับ อีกหน่วยงานหนึ่งที่เราทำงานร่วมกันนะครับ อันนี้จะเป็นของพลเรือนแล้วนะครับ
อืม
ก็จะมีหน่วยเขาเรียกว่าด่านศุลกากรอรัญประเทศ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะอยู่ประจำจุดผ่านแดนถาวรนะครับ ในการตรวจสินค้า แล้วก็ประสานความร่วมมือในการลาดตระเวนตรวจกรณีที่มีสินค้าข้ามแดนไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากร
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยสำคัญสำคัญนะครับ หน่วยสำคัญอีกอีกหน่วยหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือศูนย์ราชการพลเรือนทั้งหมดในจังหวัดสระแก้ว ตรงนี้มีความร่วมมือในด้านต่างๆ เช่น การสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนะครับอันนี้ก็จะมีหน่วยงานแรงงานจังหวัดนะครับจัดหางานจังหวัด
ค่ะ อืม
เราก็ปฏิบัติภายใต้กฎหมายนะครับ การ ตรวจ บุคคลเข้าเมืองนะครับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ร้อยยี่สิบสอง ก็ใช้กฎหมายหลายตัวมากนะครับ ก็เรียนว่าเราเราทำงานร่วมกัน ผมขออนุญาตยืนยันอย่างนี้นะครับว่าถ้าไม่มีกองกำลังบูรพาเนี่ย บริเวณชายแดนก็จะไม่มีหน่วยงานที่คอยดูแลพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน โดยเฉพาะเส้นเขตแดน ความเรียบร้อย การสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายที่จะลักลอบข้ามแดนเข้ามานะครับ รวมทั้งที่เราไปกระทบกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือลักลอบออกไป
ค่ะ
ทั้งคนสิ่งของรวมทั้งยานพาหนะด้วย
จะเห็นว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะ ทั้งฝ่ายความมั่นคง ตำรวจนะคะ รวมถึงจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เป็นพลเรือนนะคะ ร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็งทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะยังทราบว่ากองกำลังบูรพาเองยังมีความสัมพันธ์อันดี มีภาพลักษณ์อันดี ร่วมกับทางด้านของความมั่นคงทางกัมพูชาด้วย ไม่ว่าจะเป็นระดับพื้นที่ระดับจังหวัดรวมถึงอาจจะใหญ่ไปถึงระดับอาเซียนด้วยในการที่จะเข้าไปช่วยกัน ฝึกอบรมนะคะ ฝึกกันต่างๆ บูรณาการด้านการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆค่ะ อยากให้ท่านรองได้ได้เล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ก็ตามตามนโยบายนะครับ
ค่ะ
ของ อาเซียนนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะส่งเสริมความร่วมมือในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นว่าด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ด้านสังคมวัฒนธรรม และอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของด้านความมั่นคงนะครับ ในด้านความมั่นคงเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือด้านบรรเทาสาธารณภัยด้วย ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ ในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีมีการฝึกร่วม ผสมมิตรประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็มีการฝึกบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ที่ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยของกองบัญชาการกองทัพไทย ก็มีหลายๆประเทศนะครับไปฝึกโดยประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการฝึกที่ศูนย์นั้นนะครับ
อืม
ของระดับพื้นที่นะครับ ท่านผู้บัญชาการกองกำลังบูรพานะครับพลตรีเทพิทักษ์นิมิตรนะครับ ท่านก็มีแนวความคิดในการที่จะส่งเสริมความร่วมมือในเรื่องของการปฏิบัติการร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ลาดตระเวน
ค่ะ
ร่วมกันนะครับ ทั้งระดับพื้นที่ด้วย แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการฝึกร่วมบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ของหน่วยระดับพื้นที่ก็จะเป็นการส่งเสริมความรู้ในการบรรเทาบรรเทาสาธารณภัย ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของหน่วยทหารนะครับ ในการสนับสนุน
ค่ะ
ก็ตามที่ผม เรียนให้ทราบว่าในช่วงที่ผ่านมามีมีไฟไหม้ใหญ่ในพื้นที่กรุงปอยเป็ด
ค่ะ
ซึ่งตรงข้ามกับอรัญญประเทศไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่เรา ช่วยเหลือนะครับ ก็เรื่องของการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดสังหารบุคคล
ค่ะ
ทุ่นระเบิดสำหรับยานพาหนะ ซึ่งยังหลงเหลืออยู่บ้าง นอกจากทำงานร่วมกับส่วนราชการพลเรือนแล้วเราก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ กรณีสูญเสีย เสียสูญเสียขา ทางนี้เราประสานความร่วมมือนะครับ ก็จะมีมูลนิธิไอแคร์ประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งเป็นชาวเยอรมันนะครับ แล้วก็ได้รวบรวมนะครับ เงินบริจาคแล้วก็ขาเทียมรถรถเข็นวีลแชร์ด้วยนะครับ ได้จัดกิจกรรมมอบ ขาเทียมแล้วก็รถเข็นวีลแชร์ให้กับผู้ประสบภัยที่จากทุ่นระเบิดนะครับที่สูญเสียขาเนี่ย ก็มามอบให้จำนวนหนึ่งร้อยรายนะครับที่อำเภออรัญญประเทศซึ่งจัดไปเมื่อประมาณต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเองทั้งนี้ได้ได้มีผู้ผู้ใหญ่นะครับก็คือท่านเอกอัครราชทูต ประเทศเยอรมันนะครับประจำประเทศไทยได้มาเป็นประธานด้วยนะครับ
อืม
ก็ ก็เราเรายินดีนะครับที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นอกจากกิจกรรมใหญ่ๆที่ผมเรียนไว้ตอนต้นเนี่ยเราก็จัดชุดนะครับ
ค่ะ
ไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในระดับครัวเรือนนะครับเช่น พี่น้องประชาชนที่มีฐานะยากจนเราก็จัดถุงยังชีพไปเยี่ยม พี่น้องประชาชนที่ลักษณะมีอาการ ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็ของไปเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจ รวมทั้งการพัฒนาพื้นที่ในด้านต่างๆร่วมกับส่วนราชการพลเรือนอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การค้าสำคัญเช่นตลาดโรงเกลือ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็เข้าไปพัฒนาพื้นที่ให้มีความสะอาดมีภูมิทัศน์ที่ดีนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจของจังหวัดด้วยนะครับ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าได้เห็นได้เห็นภาพรวมนะคะของการทำงานของกองกำลังบูรพาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงก็ดีมนุษยธรรมก็ดีรวมถึงการให้การดูแลพี่น้องประชาชนนะคะเรียกได้ว่าในยามที่ประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวจังหวัดสระแก้วหรือว่าชั้นในเนี่ยได้นอนหลับได้อย่างมีความสุขนะคะยังมีกองกำลังบูรพาแล้วก็พี่น้องทหารเนี่ยคอยดูแลในเรื่องของอธิปไตยความปลอดภัยทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่มีบทบาทสำคัญค่ะที่ทำให้เราได้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ได้อย่างอุ่นใจก็จะมีกองกำลังบูรพาเนี่ยแหละค่ะเป็นเป็นหน่วยงานที่สำคัญนะคะในการดูแลแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางด้านของพันเอกกิติประพิษไพศาลค่ะท่านรองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาค่ะที่มาพูดคุยกันในรายการสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วค่ะดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ